แล้วครับสวัสดีครับพวกผมนะเจ้าฮาอยู่เกม Minecraft ครับกับ Minecraft ที่มีชื่อว่า One Piece Hardcore Mode ครับผม วันนี้ครับอยู่ใครบ้างฮะ
เย่คุณชายเฟล
เย้ครับวันนี้ครับอยู่กับชายฟิวนะครับแล้วผมกับไทยนะครับ <laughs> เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราจากเขาวที่แล้วนะครับ ที่อยู่ในไลฟ์เนาะเราไปไอ้นี่มาใช่ไหม
ใช่
ไปแบบกลับบ้านมาไง เราทิ้งเรือไว้ตรงตัว WWW ตรงนั้นนะฮะ ที่อยู่ใน minimap นะครับ คุณฟิวอาจจะไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
<laughs> ทิ้งเรือไว้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเอามาเนาะแต่ตอนนี้เรา แบกแบบสมบัตินะครับ โคตรเยอะครับผมมา เดี๋ยวผมขอเอาของไปแลกก่อนเนาะเป็นโอ้โหบล็อก iron ครับรวมๆแล้วโคตรมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับ36คน <laughs> โอ้ยโคตรเยอะแบบ
มี emerald ด้วย
เอ็มรอดเหรอคุณฟิลช่วยกันแลกหน่อยฮะเดี๋ยวเดินอย่าเดินตัดหน้านะ เอา iron อ๋อต้องทำเป็นไอ้นี่ก่อนเนาะทำเป็นก้อนก่อน โอ้โหรวยแล้ว รวยแล้วรวยแล้ว ก็ต้อง
เอาแลกเป็นขั้น
กดทีละอันนะครับ กด shift ปั๊บมันจะไอ้นี่ปะกดยังไงได้ทีเดียวอะ shift เหรอ
กด shift ระวังมันเสกนะ
ใช่ครับเราต้องกดอย่างนี้นะฮะ คือผมก็กลัวแบบกด shift ปั๊บมันจะเสกนะครับผม <laughs> เคยโดนแล้วในโคลอสเซียมเนาะ
ใช่
โอ้ก็ต้องแบบคลิกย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 ิกเลยอะตอนเนี้ย แล้วก็เอาไปแลกนะครับ เป็นเหรียญเงินเหรียญเงิน เพราะว่าเหรียญทองมันแลกได้อย่างเดียวนะครับ เข้าใจไหม
ใช่
แบบตอนนี้แม่งฟูมากอะ รวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้วฮะ ส่วน emerald ครับ ก็แลกเป็นของโกงได้เลยครับ เพชรด้วย <laughs> โอเค ต้องยิกหน่อยครับตอนนี้ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ อย่างที่บอกไปกด shift แม่งเสกนะฮะ ก็ยังไม่น่าตั้งปุ่มใหม่เนาะ ช่างมันเถอะ
ใช่
เหรียญเอาเหรียญแลกเป็นทองแล้ว
โหได้เยอะมากเลย
ใช่ผม โอ้โห ยัง <laughs> เหลือมันจะเยอะไปไหนวะ โอเค ตอนนี้ก็แบบแลกรัวๆเลย นี่เดี๋ยวต้องเสียเวลาสักนิดนะครับ แลกโชว์ไงโอ้โห อวดรวยตอนเนี้ย
แต่ของมันก็แพงเหมือนกันนะ
โอ้โห80นี่กล่องทองเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว เฮ้ย คีย์ไม่ต้องแลกหรอมั้ง
อ้าว
คีย์แลกไปก็ได้มั้งแลกไปเดี๋ยวพี่จะแลกกล่องทอง โอเค เอาเต็ม เอาตันอีก ได้มาประมาณทั้งหมดแล้วครับ เหรียญทองมา3กองฮะตอนนี้ เอา โอเค ต้องรีบแลก
โอ้เปิดแล้ว
อย่าเพิ่งเปิด ผลอะไรอ่ะ บาเน่เหรอ
บาเน่บาเน่
เย็ดมาว่ะ <laughs> มาครับ บาเน่นะครับ ผลสปริงครับ ของเวลามี่นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนจะเป็นกระสอบทรายอยู่ <laughs> กระสอบทราย มี2คนนะครับ คือใครวะสโมเกอร์คนหนึ่งใช่ไหม แล้วก็เบลามี่นะครับ
ใช่
โดนกระตืบมา ซึ่งลูฟี่นะครับ เคยกระตืบเบลามี่ด้วยครับ ซัดหน้าบัดเดียว <laughs> โคตรเทพอะฉากนั้นน่ะ ตุ้มเดียวหาย โอเค ตอนนี้ต้องแลก โอ้โห มือนี่แบบโคตรยิกอะ มา เฮ้อ
เอาคีย์ไปสามอันแลกเกิน
ไป ตอนนี้ไปดูในกล่องในฟิลมันมีเพชรอยู่อะ ในกล่องรู้สึกมีเพชรเอามาแล้วเหรอ
เพชรเอามาแล้วเหลือแต่เอมเมอรัล
มี key ด้วยนะ
นี่
หยิบ key มาโยนใส่
โอ้ยมีอันนี้อีก
โยนอะไรอีกอะ
คีย์13อันโอ้โห
อะไรอะบล็อกเหรอ
คีย์13อัน
เย้เราไม่ต้องแลก key แล้วน่าจะพอนะ เดี๋ยว หมดหรือยังหมดหรือยัง หมดแล้วนะ พวกถงทองมีหมดแล้วนะครับ
นี่
มัน
ลาพิษเอาครับก่อน
แลกดาบมาใช้ดีไหมอยากได้ดาบเอ้ยเดี๋ยวรอเปิดผลของรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็รอได้ผลของรอก่อน เดี๋ยวเราจะเอาดาบมาใช้นะครับ <laughs> ดาบของรอโคตรแจ่มอะดาบที่แรงมั้ง น่าจะ25 damage ปะถ้าจำไม่ผิดนะ
16
16อ่ะ16เอ้ยแต่ไฮคีไง เคลือบด้วย แรงอยู่
ใช่
แต่ธรรมดา
เอมเมอรัลแรกเลยนะ
16 นะครับ เอ้ย ถ้ากดคลิกขวาไง 25 มั้ง ตีธรรมดาคือ 16 นะครับ
ใช่คลิกขวาหยิบ
คลิกขวา 25 ถ้าบวกฮาคิไม่รู้ว่าเพิ่มไหม อ๋อไม่พอไม่พอไม่พอแล้ว ตอนนี้นะฟิลอยากรู้ไหมได้กี่กองเนี่ย
กี่กล่อง
โอ้โห เดี๋ยวค่อยนับ 1 2 3 4อุ้ย
อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 กอง 640 ครับผม
อืม
โอเค แลกกล่องทองสัก โอ้โห แลกกล่องทองทีแม่งหมดเกลี้ยงอ่ะ หมดหน้ากล่องทอง
มีอย่างละสอง
มากล่องทองขอประมาณ4กล่องนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นกล่องเงินนะฮะ
สี่เลย
ที่เหลือเป็นกล่องเงินนะฮะ เข้าใจไหมเอาไหม เฮ้ย กล่องทองสัก5แล้วกัน เอ้า พอดีเลยครับผม <laughs> กล่องทองมา1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็กล่องเงิน5นะครับ มา ผมเปิดแม่งเลยคนเดียว เราจะขี้งกไม่ให้คุณฟิลเปิด
อ้าว
คุณฟิลไม่ต้องเปิด
นี่แรกมาแล้ว
แล้วเหรอ โอเค เปิดพร้อมกัน
อย่างละสอง
เดี๋ยวผมจะเปิดสลับกันไปนะฮะ ดีไหม เปิดสลับกันไป
ห้าแล้วแต่
เปิดสลับกันไป แต่คือกล่องทองนั่นแหละฮะ ว่าเปอร์เซ็นต์มันออกยากนะฮะ เดี๋ยว มันได้มาเท่าไหร่วะ เกิน11นี่หว่า1 2 3 4 5 6 โอเค กล่องเงิน6 กล่องทอง5ครับผม มาพร้อมยัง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 
โอ้ อ่ะ
1 2 3ผลแรก จึ๊บ
โอ้
มาแล้ว <laughs> นี่ไว้นี่ไว้นี่ไว้
โฮโลโฮโล ไหนโอ้โหกาสุ
กระสุนะครับ เป็น ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจวะ
บินได้อะ
เพราะว่ามันไอ้นี่วะ
บินได้ บานนี้
มันยังไงอ่ะมันผลโลเกียก็จริงครับแต่ก็คือไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผลไร ผลไร
กุละ
เย้ ฟ้าแล้วกูละเอ้ยซื้อทวนก่อนซื้อทวนเลยอ๋อ12ทองชิบหายแล้วลืมเก็บตังค์ไปซื้อว่ะ ชิบหายแล้วเดี๋ยว
อ่าเหลือกล่องทองอีกสองอัน
โอเคครับผมเดี๋ยวเปิดกล่องเงินเลยเนาะมาพร้อมกันเราต้องหาสถานที่ในการเปิดที่ดีๆนะฮะเปิดตรงไหนดี
นี่ไงเลยในลาวา
จะบ้าเหรอผมตายเนี่ยพร้อมนะ1 2 3จึ๊บโอ้โห
ไม่ได้
ได้นี่คิวอะผล
เฮ้ยพี่คิว
เย้นี่คิวนะครับผม
กล่องทองได้
มาเดี๋ยวเปิดกล่องเงินต่ออีกกล่องนึงแล้วกันมันรู้สึกมันจะเหลือแต่ผมว่าถ้าเราเปิดกล่องทองนี่มันจะไม่ได้นะครับต้องเปิดกล่องนี้ก่อนแต่ถ้ากล่องนี้ได้ก็คือสวยมาก โอเคพร้อมยัง1 2 3ไม่ได้เถอะโอ้ได้อีก <laughs> ชิบหายแล้ว
โอ้ไม่ได้เลยกล่องทอง
ได้ครับผลโดโรโดโรนะครับผลเทียนนะครับเอ้ยโดรุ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 นะครับผลเทียนผลเทียน โอเคต่อไปกล่องทองเลยแล้วกันกลัวไม่ได้ว่ะกล่องทองไม่หายากด้วยโอเคพร้อมยังฟิล
อยากได้กัน
พร้อมยัง
เอาเลย
1 2 3จึ๊บโอ้ยได้ เฮ้ย
ได้อะไรอ่ะ
ยูยูจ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 ู
โอ้อีกแล้วเหรอ
ฮิเอะฮิเอะนะผลน้ำแข็งนะครับตอนนี้เรา1 2 3 4มีนมเหรอรู้สึกผมจะใส่ไว้นะนี่ไง
มีนมไหม
เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนผลนะครับ เฮ้ย
นะของ
วันนี้ดวงมาว่ะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อเปิดได้หมดทุกกล่องเลย มาเปิดต่อเลยดีกว่าอย่าเสียเวลามาก1 2 3
อะไรอ่ะ
<laughs> ได้อีกแล้ว
อ้าว
อิโตะอิโตะนะผลได้โอ้เฮ้ยมันจะอะไรขนาดนั้น
อ๋อฮิโตะ
เฮ้ยวันนี้ดวงมาดวงมาเอ้ยขอให้ได้ทุกกล่องนะพร้อมยังพร้อมยังของทองของทอง
อะไร
ไม่ได้ว่ะพี่ว่าไม่ได้อ่ะฟิลไม่ได้1 2 3จึ๊บนี่ไงไม่ได้
นะฮะ ไม่ได้
ต่อไปเลยดีกว่าครับจึ๊บไม่ได้ <laughs> มาอันนี้ได้อันนี้ได้ชัวร์1 2 3จึ๊บเฮ้ย ผลฟีนิกซ์ว่ะผลฟีนิกซ์โอ้โหแม่งเอ้ย
เอ้ย อีกแล้วเหรอ่ะ
<laughs> เซ็งว่ะ มาอันนี้น่าจะไม่ได้นะเว้ย1 2 3จึ๊บโอ้โหแม่งได้เว้ย
ได้อะไรอ่ะ
โดคุโดคุ
โอ้โห
โอ้โหครับโดคุโดคุนะครับผลพิษ
คนผิด
ของแมจเจลนนะครับที่ใช้อยู่นะโอเคเหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะฮะพอยังมายัง เดี๋ยวต้องเปิดในลาวาได้ปะวะ
อ่ะ
อ๋อ 1 2 3จึ๊บเฮ้ย
เอา
โหอุตส่าห์เปิดในลาวาแล้วไม่ได้ผลเลย
ได้อะไร
ได้ผลน้ำแข็งเว้ย คิดว่าจะได้ผลลาวาโอ้โหแม่งให้ฮิวก่อน
มา
ฮิวดิเอาฮิวไม่ทันฮิวไม่ทันอีกฮิวไม่ทันอีกเอาถอดเกาะไม่ได้
ขอ เอา
ฮิวไม่ทันฮิวไม่ทันเอาฮิวไม่ทัน
ขอกาสึกาสึ
กาสึนะครับจัดไปเดี๋ยวผมใส่ไว้ในกล่องนะครับเรามาสรุปผลปีศาจก่อนเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่ผลปีศาจ <laughs> เดี๋ยว ป้าไปแล้ว
เนียนเนียนไงเนียน
อีโอเคครับเดี๋ยวมาดูผลปีศาจนะเราได้มาโดคุ2ผลนะครับผลซุปปะนะครับเป็นผลอะไรผลกง ไม่รู้ไอ้ผลนั่นไงที่มันล็อกมันโก้อะล็อกมาโก้อะจำได้ไหม
ใช่ สู้ฝัก
ที่มันเอาหินไคโลล็อกมาโก้อะครับแล้วก็โดนพลเอกยิงอะ
อืม อ๋อ
ผลที่เอกครับได้มา2ผลนะครับสรุปแล้วตอนนี้ก็อิโตะมาได้อยู่ผลหนึ่งนะครับทิกิมาผลหนึ่งครับผลระเบิด ผลสปริงได้มา4ผลเลยโอ้โหเยอะไปนะ <laughs> โดรุ2ผลครับ3ผลแล้วสุเกะผล
โอ้โห โอเคฮะ
ล่องหนนะครับก็ได้มา 2
อ๋อ สอง
อันนี้คิวได้มาผลแรกนะครับแล้วก็
นี่คิวหนึ่ง
สุดยอดมหาผล ปีศาจ กุระ <laughs> ไม้ผลกุระผลกุระเอ้ยแต่มันบินไม่ได้ว่ะอันตรายนะเนี่ยเอ้โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนผลปีศาจเลยแล้วกันนะฮะโอเคกินนมแป๊บ
นะ
บ๊ายบาย ฟีนิกซ์เพื่อนรักเราจากกันแค่นี้แหละ
เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
จุ้มเรียบร้อยฮะกดแค่คลิกขวาครั้งเดียวก็พอแล้วนะฮะเปลี่ยนเป็นอะไรดีกูลาไหมยัง
ใช่ บินไม่ได้นะ
บินไม่ได้นี่หว่าโอ้โหไม่มีผลอะไรบินได้แล้วเหรอผลอะไรดีวะ
มัน
งั้นกูลาดีไหมอ่ะเอ้ยแต่มันระเบิดโหดมากเลยนะเฮ้ยเป็นนิคิวดีกว่านิคิว
<laughs> บ้านพัง <laughs>
มาครับเราจะเป็น บาโทโลมิวคุมะ จริงนะเว้ยมาเดี๋ยวเราไปลอง skill ข้างนอกได้ไหม
นะ
ฟิลกินผลแล้วกินผลแล้ว
กินยัง กินผลเนี่ย
ผลแก๊สเหรอนั่นไงผลแก๊สนะฮะ โอเคเราไปดูในกล่องก่อนมีอะไรแลกได้บ้าง อ่าฮะมีตรงนี้เป็น craft key ได้เดี๋ยวผมเผาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเผาอาหารก่อน ไม่ได้เผาอาหารเผาทองเผาทอง ส่วนอาวุธนะครับก็ดูอย่างที่เห็นนะฮะส่วนที่เราใช้ก็คือไอ้นี่นะครับ มันไม่มีวันพังนะฮะดูดิตีได้ประมาณ ถ้ามองไม่ผิด21ล้านครั้งมั้ง
โอ้โห
<laughs> ไม่แน่213มั้งประมาณนี้นะครับโอเค ซึ่งผลนี้ผมก็จะยังบินไม่ได้แล้วเนาะเป็นแบบคนธรรมดาเดินดินแล้วฮะ ซึ่งผมจะใช้ก็คือไอ้นี่ครับเดินชมจันทร์แล้วก็ท่าโซนะครับแล้วตอนนี้ อะไรวะเนี่ยโนริกิคือจับ 1,500 แล้ว ชึดจับ 1,500 แล้วฟิล
อืม
ฉลองหน่อยไหม อยากได้ฮาคิราชันไวๆอ่ะ
ฉลองอะไรอ่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็หลาย part แล้วนะครับ
โอ้โห
<laughs> ยังไม่ค่อยได้อะไรมากเลยเพราะว่าเป็น hardcore mode มันต้อง save ดีสุดสุดสุดวันแรงมาลองท่าแรกเลยดีกว่า ระเบิดตุ้มดุ้งเอาท่านี้เลย นี่ไง
เนี่ยเดี๋ยว
ฟิลอยากลองไหม
ไหน
ถ้าบีบอากาศครับผมเป็นที่ตอนใช้ใส่กับออสนะฮะใช่ป่าวะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ที่บาโทโลมิวบีบใส่ออสอะ
เฮ้ย ตัวเนี้ย
อะไรเร็วๆ
มันปล่อยแสงอะไรไม่รู้
เฮ้ยมันแรงนะมันแรงนะต้องถอยไกลหน่อยถอยไกลหน่อย โอ้โอ้ นี่ไงนี่ไงใส่โจรสลัดอะฟิลดูนี่นะฟิล
โอ้ยเอา
<laughs> เซอร์ช ตุ้มโอ้โห
ปั้ง
ไปดูดีกว่าโอ้โหเละเลยฮะดูดิ เละไปเลย ส่วนท่านี้นะเป็นท่าที่ดีที่สุดเหมือนกันเอ้าตีไม่ได้อ่ะ
ขุดแร่
ฟิลเป็นสายโลเกียนี่ว่ะลืม โอเค ส่วนไอ้ท่ารูปมือนี้ก็คือท่าบีบความเจ็บปวดนะครับที่บีบของโซโลไอ้บีบของลูฟี่ให้โซโลไง คือมันจะใช้ได้ตอนไหนก็คือเดี๋ยวต้องใช้มือตี
ใช่
มันตอนใกล้ใกล้ตายอ่ะตอนใกล้ตายฟิวเอาสักทีดิแบบให้ใกล้ตายหน่อย
ต้อง
เดี๋ยวเลือกประมาณ1หรือ2อ่ะ ผมคือใช้ดาบนี้มันจะทีเดียวตายนะฮะต้องใช้มือตี รอก่อนรอแล้วพอ นี่นะครับเดี๋ยวลองตีโอ้แม่งไม่ยิงรัวเลยยิงรัวจริงยิงรัวเอ้านี่ไงครับคือพอเราดีดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเลือดมันก็จะรีเป็น 20นะครับส่วนเราก็จะได้ไอ้รูปนี้มานะฮะโอ้
อ่า ได้ได้ยัง อ่ะลองปาใส่มันดูปาใส่มัน
ระเบิดเลยจ้ะตุ้มนี่ไงครับ
เอ้า
<laughs> อย่างเท่รู้สึกเหมือนเราจะเคยใช้ไปแล้วเนาะตั้งแต่ต้น part นะครับเราก็กลับมาใช้เหมือนเดิมแล้วฮะใช่บอกว่าเคยใช้ไปยังวะเคยแล้วมั้ง
เชยเรียก
เคยแล้ว ถ้าจำไม่ผิด <laughs> โอเค ตัวนู้นตัวอะไรอ่ะไหนดูซิเราไปลองท่าบินใหม่ดีกว่าไม่ได้ลองนานเนาะ
นี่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 เลือดเหลือหนึ่ง
สายการบิน TaiGn Airlines ไปก่อนเอา
แอดตายเลย
ตายเลยเหรอไม่ได้คลิกนี่หว่า <laughs> ลืม มันเหลือหนึ่งอ่ะมันน้อยเกินต้องหาตัวอื่น ไหนนู่นไงนู่นเจอแล้วเจอเหยื่อแล้ว
นี่นี่
เจอเหยื่อแล้วนี่ไงวายเพื่อนบินไป สายการบิน TaiGn Airlines ถ้าจะไปไหนก็บอกได้ ฟิวไหนแล้วอ่ะ
<laughs> อยู่ตรงข้างบนบ้าน
ไปเดี๋ยวไปเก็บพืชผลผลิตพืชสวน <laughs> ไหนผลผลิต รู้สึกว่าตอนนี้ผมอยากได้โดริกิสัก 2,000 เอาไหมฟิลเดี๋ยวไปปั๊มค่าก่อนปั๊มค่าโดริกิก่อนฮะ
<laughs>
แบบเราต้องระวังหน่อยนะแม่งตัวเกมมันจะ bug บ่อยนะครับเพราะว่ามันถ้า summon มันออกมาเยอะๆฟิลจะที่เดิมเลย
ใช่
ทำไมน้ำแข็งมันโอ้โห <laughs> เรามีทั้ง4อัน ขอเป็นอารองแล้วกันครับผมอารอง นี่ไง มีอะไรฮิวปะพี่ไม่ฮิวเลยนะเนี่ย
ไม่
โหแม่งตีละตีแป๊บเดียวตายด้วยแม่ เฮ้ออาลองหลบไป นี่ไงเล่า อ๋อเรียบร้อยครับ เป็น1533แล้วไม่รู้ได้ท่าใหม่มาตอนนี้มีแค่ 2ท่าเองวะทำไมมันน้อยจังอะ
เฮ้ย เอ๊ะมันตามเข้ามาในบ้านเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวกดไอ้นี่ก่อนเอาตัง มันอยู่ในน้ำแม่งก็ดีนะคือ <laughs> ไม่รู้ดิ โอ้โห คอกโคไดไม่ได้ค่าโดริกิใช่ปะคือได้3ตัวเนี้ยน่าจะดีที่สุดแล้วอะ
มา
โอเค
ได้เหรอ
ไม่น่าได้ แต่ถ้าเราจะเอาอาวุธก็ได้นะเพราะว่ามัน summon ลงในน้ำอะ นี่ไง
อ่าได้กล่องทองอีกกล่องหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ เปิดด้วยฟิลเผื่อได้ผลดีจะได้กินเลย เอาไป ฟิวมาเปิดตรงนี้นะมาเปิดใกล้ๆกันนะ <laughs> มาเปิดตรงที่ปั๊มอ่ะโอเค ไหนไหนหลบไปสิอาลองอาลองอาลองไอ้นี่มันสปินมีไรเล่าอยู่ในน้ำ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยขึ้นมาไอ้หนู จะขึ้นไม่ขึ้นฮะ อ้าวไม่ขึ้นอีกอ้าวไม่ขึ้นนี่ไงไม่ขึ้นเหรอขึ้นมาขึ้นมาอย่าทุบอย่าทุบนี่ไงฟิลเปิดดิเปิดดิเปิดเลยเปิดเลย หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามจึ๊บ
เอ้า
ได้อะไรเอ้า
กาสึ
<laughs> กินเลยดีไหมกินเลยกินเลยกินเลย กินเลยกินเลยกินเลยโอเคครับต้องใช้ผลนี้แค่นี้เลยเนาะบ๊ายบายเพื่อน <laughs> เอ้ามาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาดู <laughs> กาสึกาสึเดี๋ยว part หน้าเรารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยว part นี้เราขอปั๊มก่อนนะ โอเคดาบก็12 damage นะครับแต่ถ้าท่านี้ท่าอะไรวะเดี๋ยวค่อยดูนะ part หน้า part หน้า part หน้าอุ้ยเดี๋ยว1,600แล้วเลือดมันเพิ่มมาอีกช่องหนึ่งแล้วอะดูฟิลดูเลือดพี่หน่อยเลือดเท่าไหร่วะ
143
143โอเค เยอะอยู่นะ แต่อย่างว่าแหละดาบมันแรงอะดาบมันตีที20 damage อะ
เฮ้ยโปเกมอนโปเกมอน
ไหนวะ เด็กโปเกมอน
ในไอตัวปลาหมึกอ่ะ
ทุย <laughs> ไม่ใช่แล้ว
ใช่ใช่มันใส่หมวกอยู่
จริงเหรอ โอเค นี่ไงเราอยู่ใน Minecraft One Piece ด้วยเหรอวะ <laughs> เดี๋ยว นี่ไงเรียบร้อย ขอ 2,000 ขอ 2,000 วันนี้ครับฟิลไม่รีบปั๊มเหรอ
ไม่
ปั๊มไหมฟิลออกนอกโลกนะครับตอนนี้ก็โอ้โหเสียดายเวลมากเลยอะ ฟิลมีแกรนิตไหมอะ <laughs> ไม่ใช่ มี obsidian ไหมมี obsidian ไหม
ไม่มี
โอ้โหทำไมดีวะอยากได้อะ อยากให้มันแบบ อยากได้เวลอยากได้เวลตรงๆเลย
โอ้ย
ดูเวลข้างล่างดิโอ้โหเอ้ยเสียดายมากครับผม นี่ไงตายซะ อารอง อารอง รู้สึกจะเป็นแค่2ทีก็ตายให้มันคี50เลยเหรอ เฮ้ย 1,700แล้ว 1,700แล้ว 1,700แล้วยังไม่ได้ท่าใหม่มาเลยฮะ
อืมปลาหมึกมีหมวกเต็มเลย
ไหนวะ เฮ้ยฟิลเอางี้ด้วยฟิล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 ไปปะ
โหแต่มันว่ายน้ำเร็ว
ไปไหมไปไหมเราบินได้2คนไงนายจำไม่ได้เหรอ
ไหนอะ ได้
เราจะบินไปไหนก็ได้ไงเฮ้ยไปพาหน้าด้วยฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลุยผลปีศาจไอ้นี่เว้ยอะไรวะ ผลแก๊สกระสือนะครับไป2คน ไป2คนเพื่ออะไรมันบินได้2คนไงเราจะได้แบบเฮ้ยรอด้วยรอด้วยอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวจะไปหากล่องกันครับแล้วก็ลองใช้ skill ผลปีศาจนี้นะฮะส่วนตรงนี้ผมก็ 1,700 แล้วขอ 1,800 แล้วกันก่อนจบ part นี้เนาะตีก่อนนี่ไงโอ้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 อันนั้นฟิลเอาด้วยนี่ไงนี่ไง crocodile แพ้น้ำนะฮะดูดิ ได้ปะได้ปะ นี่ครับคอกโคไดมันแพ้น้ำนะครับ
ได้ไหม
ไม่ได้โอ้เบลลี่ต้องตังมีนี่แล้วเหรอ 25,000 นะครับค่าหัว1,000 <laughs> เดี๋ยว เราฆ่าคนเหรอเนี่ยนี่ไงฟิวก็ต้อง play safe เลยนะฮะเดี๋ยวตายขึ้นมาจะซวยเอาตายซะ
โหเงิน มีเงิน35,000
เนี่ยโอ้โห โอ้โห จะมืดแล้วฮะวันนี้โอเค
ค่าหัว20,000
พี่ 25,000 แล้วอ่ะ เยอะมาก เดี๋ยวโอ้เสียง
แล้ว
ยังกันเดียว เฮ้ยได้ท่าใหม่มาแล้ว 1,800 นะผมมาพอ รู้ไหมท่าอะไร
ได้เท่าไหร่
นี่เลยกายาเหล็กฮะ สุดยอดคราวนี้เราจะรอดแล้วฮะนี่ไงกดที่ขวาค้างไว้นะครับ
ใช่
แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งที่แบบเหนือของกายาเหล็กมากก็คือกายากระดาษนะฮะไม่บอกว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันเองนะฮะ
อืม
คือแบบมันเทพที่สุดแล้วนะแบบคล้ายๆสายโลเกียเลยไหม โอ้โหนี่ไงลองดาบสักทีโอเค
เป็นโลเกียชั่วระยะเวลาหนึ่ง
แม่งโคตรเทพอ่ะ เดี๋ยวผมมาคือถ้าผมได้กายากระดาษมาผมว่าจะกินกุระเนี่ย เฮ้ยแต่ไม่ได้เก็บกุระไปก่อนไหมเราไปกินกับผลความมืดดีกว่าเนาะ ของแจมอะผลความมืดอะ โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้ก่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอ๊ะ
Subscribe นะครับให้ช่องผมช่องฟิลแล้วก็ช่องคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะครับ <laughs> ช่องตะวันช่องตะวัน ก็วันนี้ครับพบใหม่ครับบ๊ายบายหน่อยครับคุณฟิล
บ๊ายบาย
โอเคครับพบใหม่ครับบ๊ายบายไปแล้ว เดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ